โอเคครับ
ไปนะครับไปนะครับ
สวัสดีครับโอ Star Hunter นะฮะตัวแทนจาก WhatsApp Man นะครับรักวุ่นวายนายรสแซ่บนะครับซึ่งจะมีการ on air นะฮะในวันที่ 9 เมษายนนี้ในวันเสาร์ทางช่องอมรินทร์ทีวีช่อง 34 นะครับนี่ก็เป็นนักแสดงทั้งหมดที่จริงๆแล้ววันนี้มีทั้งน้องบอสน้องปีเตอร์นะครับมีโบแบงค์แต่ว่าเนื่องจากว่าโบมาไม่ได้ติดภารกิจรับปริญญาเอ้า
แบงค์ครับแบงค์
ครับ
แบงค์มาไม่ได้ครับโบมาโทษที แบงค์ติดรับปริญญาครับผม
ครับ
ครับ
แล้วที่เหลือก็เป็นนักแสดงโดยรวมทั้งหมดจาก2ค่าย Kantana แล้วก็ Star Hunter นะครับผม
ครับพี่โอครับวันนี้นำทีมนักแสดงมาเยอะมากๆเลยเนื้อเรื่องมันมีความแบบแซ่บยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยย่อๆฮะ
ครับ จริงๆนะวันนี้ซีรีส์วายมันกำลังมามากๆเลยทั้งเอเชียและทั้งโลกนะฮะแต่เราเองต้องการอยากจะทำซีรีส์วายสักเรื่องหนึ่งที่ส่งเสริมวัฒนธรรมเรื่องของอาหารและวัฒนธรรมไทยให้สู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเอเชียทางแล้วก็ทั่วโลกด้วย
ครับ ครับ
ดังนั้นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยมากๆคือส้มตำ
อืม
ดังนั้นเนี่ยซีรีส์รักวุ่นวายนายรสแซ่บหรือว่า What's Up Man มันเป็นเรื่องราวของเชฟหรือว่า หนุ่มคนหนึ่งที่เก่งในเรื่องของการทำส้มตำและได้พบกับในส่วนของผู้จัดการเจ้าของโรงแรมยิ่งใหญ่
ครับ
และในนั้นก็จะมีความรักหลากหลายคู่นะที่จะเกิดขึ้นตลอดเรื่องนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของการถ่ายทอดวัฒนธรรมการทำอาหาร
ครับ
รวมถึงทั้งโดยเฉพาะเรื่องของอาหารไทยที่เป็น ส้มตำครับ
ไหนครับผมขอดูหน่อยว่ามือตำส้มตำคือคนไหน
มือตำนี่ ปีเตอร์
ผมครับ
พี่คนนี้เลยใช่ไหมฮะอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่าเรา
ใช่
มีความแซ่บยังไงในเรื่องนี้คู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ ในเรื่องนี้ก็คู่กับพี่บอสนะครับหรือว่าคุณอาทิตย์นั่นเองนะครับผมเป็นผู้บริหารนะครับ
ครับ รับบทเป็นอะไรฮะ
ผมเป็นชื่อปุ่นครับผมเป็นพ่อค้าส้มตำนะครับผมก็มีความแซ่บยังไงก็
ครับ
มีลีลาการตีไอ้ตำการตำส้มตำที่ unique มากๆครับผม
ครับ
ครับไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนพ่อค้าทั่วไปครับผม
ทำยังไงฮะ
ก็ไปที่เลยครับผม
<laughs>
ครับ
ตามยังไงต้องไปดูในเรื่องนะฮะ
อ่าครับแต่พี่บอสนี่คือไปเจอเขาได้ไงฮะชอบกินส้มตำเหรอพี่บอส
ถ้าพูดเลยมันจะเป็น spoil ไหม <laughs> ก็เจอกันก็คือเป็นร้านที่ เอาง่ายๆคือเราเหมือนทะเลาะกันก่อน
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ ตกกันทะเลาะกัน
ครับ
ตัวนี้ก็คู่แรกส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือแบงค์โบซึ่งวันนี้แบงค์ติดรับปริญญาก็เป็นโบน้องโบนัสก็จะเป็นยูทูบเบอร์
ครับ เป็น ใช่เป็นบล็อกเกอร์ครับแล้วก็เป็นคนที่คอยไปรีวิวร้านไหนเด็ดร้านไหนดังร้านไหนเด็ดเงี้ยเราก็จะไปคอยรีวิวต่างๆแล้วก็เราก็ดันไปเจอโรงแรมหนึ่งที่มีทางแบงค์ครับ
ครับ
ซึ่งรับบทเป็นเชฟเหมือนกัน ก็ไปรีวิวให้เขาซะเสียหายเลยแบบ
ครับ
ย่อยยับเลยครับผมก็ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นครับใช่แล้วก็กัดกันจนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงฮะก็ไปดูในเนื้อเรื่องได้เลยนะครับ
เออ ได้เลยครับเดี๋ยวผมขอถามสาวๆหน่อยว่าตกเฟรมเลยอ่ะ
ครับ ขยับมาลูก
อ่า
ดารันมาลูก
ประมาณเข้ามา
เหมือนโดนทอดทิ้งแล้วอ่ะเชิญตรงกลางหน่อยฮะ
ขยับ
ได้ค่ะ
ยังไงบ้างเรื่องนี้
นะคะ
เป็นยังไงบ้างเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ในเรื่องนี้คือสาวๆรับบทเป็นอะไรกันบ้างครับ
ดารันนะคะรับบทเป็น เอมมี่ค่ะ ก็จริงๆอ่ะเอมมี่ก็จะเป็นคนที่ ร้ายเนาะ
อืม
ร้ายแต่ว่าจะมีความโก๊ะในตัวสูงก็คือจะเป็นเหมือน
ครับ
ตลกร้ายอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือคนดูก็จะได้เห็นความโก๊ะความเปิ่งของเรา แล้วก็ความแบบ วิดว้าตลอดเวลาก็จะมีหลายหลายรสหลายอารมณ์ครบรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ให้ติดตามกันยังไงก็ฝากติดตามในเรื่องด้วยใช่
ครับ ในเรื่องนี้คือมีปีกกันหรือยังฮะนกกันไหมฮะผู้หญิงเรื่องนี้
<laughs>
น่าจะนกค่ะนกน่าจะเหมือนเป็นหนูค่ะ
นี่เดี๋ยวจะได้ตีกันค่ะเดี๋ยวจะได้ตีกัน
อ่า ครับสุดท้ายครับพี่โอเดี๋ยว
ครับ
ช่องทางติดตามแล้วก็วันเวลาในการ on air นะครับ
ฝากด้วยนะครับกับรักวุ่นวายนายรสแซ่บนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าในเรื่องนี้แซ่บมากๆมีครบรสเลยเผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มครบรสแน่นอนเราจะเริ่ม
ใช่ค่ะ
on air กันในตอนแรกนะครับนั่นก็คือวันที่ 9 เมษายน
ครับ
ทุกๆวันเสาร์นะฮะ ทางช่องอมรินทร์ทีวีช่อง 34 ดังนั้นใครที่อยากจะ แซ่บไปพร้อมกับเราอย่าลืมกับรักวุ่นวายนายรสแซ่บ What's Zabb Man ด้วยนะครับผม
ได้ครับผมครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไป insert กันนะฮะขอ
บ๊ายบาย
insert กันนะครับ